ก็สวัสดีพี่ๆเป็นเพื่อนทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมปุญญกาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ก็คือวันนี้ก็มาแนะนำอีกรุ่นนะผมที่ยอดนิยมนะครับผมแล้วก็ออกแบบเหรียญได้สวยงามนะผมลงยาได้สวยงามนะผมรุ่นนี้ก็คือ รุ่น เฮงตลอดนะครับผมปลุกเสกด้วยกัน3วาระนะครับผมพิธีดีนะครับผม แล้วก็วาระสุดท้ายก็วิธีใหญ่นะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะทางผู้สร้างก็ พี่ป้อมสกลนะผมได้เป็นคนจัดสร้างรุ่นนี้เนาะก็แบบเหรียญได้สวยงามแล้วก็งานคุณภาพนะครับรุ่นนี้นะผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะผมบอกไว้เลยนะครับผมรุ่นนี้พิมพ์สวยนะผมลงยาแบบงาน เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมสำหรับงานลงยานะผมเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับผม เนี่ยครับเป็นอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวซูมดูก่อนนะเนี่ยครับเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับผมเป็นงานหน้ากากเนาะอันนี้ก็เป็นชุดกรรมการนะผมที่ผมให้ได้ชมอยู่นี้เนาะเป็นชุดกรรมการเนื้อทองทิพย์ซาตินเนาะแล้วก็เป็นหน้ากากฝาบาทนะผมดูหนุมานลงยานะผมนะ จะเป็นหนุมาน หัน ข้างนะผม เนี่ยนะผมหนุมานหันข้างเลยนะครับผมรุ่นนี้เนาะออกแบบเหรียญได้สวยงามนะผมดูนะผม รูปแบบเหรียญพิจารณาเอานะผมสำหรับท่านที่อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนาะไม่รู้ว่าจะเช่ารุ่นไหนรายการแบบไหนเนาะก็พิจารณานะผมสำหรับท่านไหนชอบรูปแบบเหรียญอย่างเงี้ย ก็ศึกษาก่อนสะสมได้นะผมก็ดูคลิปผมเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะไม่รู้จะเช่ารุ่นไหนรายการไหนดีสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะครับมาดูด้านหลังดีกว่านะครับ นี่นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นหนุมานอย่างนี้เลยนะผมข้างบนก็จะ ตรงห่วงเป็นวงรอบความสวยงามมากดูห่วงนะผมนี่ครับ เป็นเนี่ยครับจะต่อโค้ด กรรมการนะผมสำหรับรุ่นนี้เนาะเห็นไหมครับโค้ดกรรมการ เนี่ยนะครับจะต่อโค้ดกรรมการตรงนี้เนาะสำหรับชุดกรรมการนะผมเนี่ยครับผมก็จะพิมพ์ว่าเฮงตลอดนะผมก็เป็นหนุมานเนาะ นี่นะครับ รุ่นนี้ครับสวยงามนะเป็นเนื้อซาตินเนาะ เป็น เนื้อ ทองทิพย์ซาตินนะผมสวยงามมากนะผมออกแบบเหรียญได้ ดีนะผมวัตถุประสงค์ในการสร้างชัดเจนนะครับผมเนาะสำหรับทีมงานพี่ป้อมสกลนะครับผม ไม่ผิดหวังนะครับงานคุณภาพนะผมรุ่นนี้ผมบอกไว้เลยนะผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทรงคุณค่านะผมบอกไว้เลยนะผมสำหรับรุ่นนี้นะ นี่นะครับผม มาดูข้างหน้าครับงานลงยาดูดิครับผม สวยไม่สวยนะผมดูพิจารณาผมว่าละเอียดขนาดครับดูครับลงหนุมานเนาะเดี๋ยว ส่องกล้องให้ดูนะครับผมดูนะครับผม ลงหนุมานดูใบหน้าแววตางานหน้ากากนะผมรายละเอียดมากครับดูนะครับผม ดูนะครับผมใบหน้าหลวงพ่อเนาะ เป็นไงครับผมคมชัดไหมครับผมเส้น เกศาแววตาหลวงพ่อนะครับเป็นงานหน้ากากนะครับเนี่ยหน้ากากฝาบาทเนาะสำหรับชุดกรรมการนี้เนาะ สวยงามมากเลยครับผมดูครับ ใบหน้าการลงยานะครับมีเม็ดไฟด้วยนะครับผม สวยงามมากผมบอกก่อนรุ่นนี้ดูงานลงยาเนี่ยครับยันคมมากครับผมดูครับลงยาแล้วไม่เยอะเลอะ ยันนะผมขอไปผมพูดเล่นมา ไม่เลอะยันด้วยนะผมดูนะครับผมสวยงามนะผมดูมาดูหนุมานเนาะงานลงยาหนุมานดูดิครับผม ลงยาฝีมือนะผมคุณภาพผมบอกเลยดูดิ กุ้ยพงกุ้ยพื้นลงยาแบบโอ้โห ลงยาฝีมือนะผมสำหรับ คนลงยานะผมดูดิครับ งานคุณภาพนะผมบอกไว้ก่อนนะเนี่ยโดยหนุมานนะผม ดูนะครับ เส้นลายการลงยาเนาะ กนกโอ้โห แววตาหลวงพ่อชัดเจนนะครับผมดูครับใบหน้าแววตา ดูนะครับผมดูแววตาหลวงพ่อดิ ดูเส้นซ้อนในตาดิครับผม ดูนะครับผมแววตาดวงตาเป็นเหรียญที่มีชีวิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ปั๊มก็พิมพ์ก็สวยนะครับผมดูครับ ดูทำมาจากข้างบนเนาะดูดิรายละเอียด คมมากเลยนะผมดูนะครับแกะบล็อกได้คมเนาะสำหรับคนช่างที่แกะ บล็อกนะครับดูครับ งานลงยากุ้ยพื้นก็คุณภาพเนาะถือว่าฝีมือนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะต่อโค้ดกรรมการ นะครับกรอบโค้ดกรรมการตัวนี้เนาะสำหรับชุดกรรมการ เป็นซาตินนะผม สำหรับซาตินก็สวยไปแบบเนาะลมซาตินเพราะว่ามัน เป็นด้านๆบางท่านก็ชอบอย่างนี้เนาะบางท่านก็ ชอบแบบข้างหลังแบบรุ่นนี้ก็มีลงยาดูหนุมานครับ นี่ครับดูใบหน้าหนุมานดิ สวยงามมากเลยครับผมดูดิ ลายเส้นนะครับดู ไม่ผิดหวังนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเนาะแล้ววัตถุประสงค์ดีปลุกเสก3 บาระนะครับ นี่นะครับ มวลสารดีๆทั้งนั้นนะสำหรับรุ่นนี้นะผมบอกไว้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับทีมงานที่นี้นะครับผม เนี่ยครับดูต่อโค้ดจีนเนาะ โค้ดจีนก็จะย่อมีหลายความหมายนะครับผมความหมายดีนะผมตัวหนังสือจีนนะที่ปั๊มลงไปนะ นี่ครับหนุมาน สวยนะครับผมงานดีคุณภาพนะรุ่นนี้ผมบอกไว้เลยนะผม บางเหรียญก็จะลงยาทั้งหน้าทั้งหลังนะผมไม่ได้เอามาให้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เนาะ เอามาให้ดูแค่ดูเนี่ยอันนี้ก็เป็นชุดกรรมการเหมือนกันนะผมเป็น2เหรียญเนาะ นี่ครับชุดกรรมการเหมือนกันนะครับ คือเหรียญนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมเป็นชุดกรรมการเนาะเป็นเนื้อทองทิพย์ ลมซาตินนะครับผมชุดกรรมการลงยาแดงชาวดีเนาะ นี่ครับสวยงามมากเลยครับผมมาดูอีกเหรียญนึงครับผม เหรียญนี้ ให้ทายนะผมว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับผมดูดิ นี่นะครับผม ดูด้านขอบนะดูดิ ข้างหลังผม นี่นะครับถ้าคนไม่รู้นี่บอกว่าเนื้อเงินเลยนะครับผม ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับผมรุ่นนี้เนาะเป็น ชุบเงินยิงทรายนะรุ่นนี้สวยดัง เงินบริสุทธิ์เลยนะครับดูครับ ด้านขอบข้างอะไรอย่างกับเนื้อเงินเนาะ นี่นะครับผม เราไม่ได้ดูได้ชมเนาะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมของหลวงพ่อพัฒน์นะผมบอกไว้เลยนะผม เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าในอนาคตก็ว่าได้นะครับดูหนุมานลงยานะผม งานลงยาคุณภาพมากเลยผมชอบมากเลยนะครับผม ลงยาแต่ละเหรียญแต่ละรายการก็จะมีหลายสีนะผมหลายสีหลายลงยาเนาะ ถ้าไหนชอบแบบไหนก็ไปหาเช่าได้นะผมศึกษาก่อนสะสมนะครับผม ดูดิครับ ใบหน้าหลวงพ่อให้ภาพบรรยายเนาะสวยๆอย่างเงี้ยนะผม ไม่ผิดหวังเนาะเดี๋ยวผมเทียบข้างหลังหน้าข้างหลังให้ดูดีกว่า สำหรับท่านเนี่ยผมข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์แบบนี้เป็นงานหน้ากากเงี้ยข้างหลังก็จะเป็นนี้เนาะอันนี้เป็นชุดกรรมการนะผมเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลยนะผม สวยงามคุ้มค่าต่อการ รอคอยท่านที่มียอดจองรุ่นนี้ก็ไม่ผิดหวังเนาะผู้สร้างก็ชัดเจนนะผมบอกไว้เลยนะ วิธีปลุกเสกก็เข้มขลังมากเลยครับผม3 วาระเนาะ รุ่นนี้นะบอกไว้เลยเนาะ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม พิจารณาเอานะครับสำหรับท่านไหนชอบรุ่นนี้รูปแบบเหรียญทรงอย่างนี้นะผม ก็หา เช่าได้นะผมศึกษาก่อนสะสมนะครับ นี่ผมอันนี้ก็โค้ดสวยๆเนาะ223เลยเนาะสำหรับโค้ดฝั่งเหรียญนี้เนาะ นี่นะครับ164นะสำหรับเหรียญนี้นะผมไม่ผิดหวังนะผมสำหรับท่านที่มียอดจองนะ นี่สวยงามนะผมคุ้มค่านะผมหลวงพ่อพัดก็ออกมาหลายรุ่นนะผม เก็บรุ่นที่เราชอบนะผม ชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะผมไม่ต้องไปดราม่าแต่ว่าออกสร้างเยอะหลายรุ่นเนาะเราศรัทธาในองค์ตัวหลวงพ่อเนาะ ชอบรุ่นไหนก็เรียกเช่าหลวงพ่อก็ได้ พูดอยู่นะครับผม ชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับผม นี่นะครับผม ขอวางอนุญาตวางไว้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะผมที่มา ติดตามและรับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามผมแล้วก็ขอให้รวยเฮงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะผมสำหรับท่านที่ไม่ติดตามผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม